อ่าค่ะเด็กๆสวัสดีครับลูกครับโอเคมาเจอกันคลิปที่สองนะครับสำหรับอาหมงสุดหล่อนะครับเพราะว่าคลิปแรกอาหมงก็เกริ่นนำได้ว่าเพจนี้จะมีอะไรบ้างเหมาะสำหรับใครยังไงนะครับนะโอเคคลิปสองก็จะเป็นเนื้อหาปฐมบทแรกนะครับ ที่เราจะดูคลิปกันนะครับทุกคน อ่า เนื้อหาแรกขอเป็นวิชาคณิตศาสตร์เพราะว่าคณิตศาสตร์นี่สำคัญมากมันเป็นพื้นฐานในการคำนวณสำหรับหลายๆวิชานะครับไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นความหนักทางวิศวกรรมนะครับ หรือเป็นคณิตศาสตร์สาขาที่ยากขึ้นนะครับดังนั้นข้อแรกปั๊บอาหมงสุดหล่อขอเลือกมานะครับ อ่า order of operation ทางคณิตศาสตร์นะครับหรือ ลำดับการกระทำทางคณิตศาสตร์หรือการดำเนินงานทางคณิตศาสตร์นะครับว่าทำอันไหนก่อนหลังดีนะครับนะโอเคอาหมงก็ขอเอาโจทย์มาสองข้อข้อแรกคือทื่อๆเลยนะครับทื่อๆเลยนะครับตรงๆไม่ยากแต่ข้อสองก็ยากมีรางวัลให้ด้วยนะครับนะโอเค ข้อแรกครับทุกคนลองทำดูก่อนลูกๆประถมเด็กน้อยหอยสังลองทำลูกนะ ส่วนพี่ม.ปลายหรือ ผู้ปกครองหลายๆท่านหรืออาจารย์หรือติวเตอร์ที่อยู่ใน กลุ่มของเราน่าจะทำได้กันแล้วครับนะครับนะโอเค ลูกประถมทำลูกนะลูกป สี่ป ห้าป หกลองทำลูกนะถ้าได้ปั๊บหมงมีค่าขนมให้ลูกนะดีไหมโอเคครับนะลูกมามามา ทุกคนดูครับอันนี้ยังง่ายอยู่ลูกนะยังง่ายอยู่ครับ ทุกคนดูมานิดนึงนะครับ พี่โป๊ปนะครับ พี่โป๊ป พี่โป๊ปสามโป๊ป พี่โป๊ปสามโป๊ปรวมกันได้สามสิบ พี่โป๊ปสามโป๊ปรวมกันได้สามสิบแสดงว่าหนึ่งโป๊ปก็ต้องเป็นครับเป็นสิบ สิบบวกสิบบวกสิบได้สามสิบ พี่โป๊ปเป็นสิบดีมากลูกนะครับ พี่โป๊ปของผมมีค่าเป็นเลขสิบนะครับสิบ สิบสิบรวมกันได้สามสิบนะครับนะพี่โป๊ปเป็นสิบทุกคนจบเลยครับพี่โป๊ปเป็นสิบโอเค ต่อไป คุณเรื่อง คุณเรื่องหรือพี่เจ้ากระจันนะครับ คุณเรื่อง พี่โป๊ปสิบตรงนี้พี่โป๊ปสิบนะลูกนะ โป๊ปสิบปั๊บ สิบบวกอะไรได้ยี่สิบก็คือสิบบวกสิบ สิบบวกสิบได้ยี่สิบดังนั้น คุณเรือง สองคนมีค่าเป็นนะครับสิบ สิบบวกสิบได้ยี่สิบดังนั้นหนึ่งขุนเรืองก็มีค่าเป็นเลยครับห้า ถูกต้องครับนะครับโอเค ขุนเรืองอมงมีค่าเป็นห้าเห็นไหมครับสิบบวกห้าบวกห้ามีค่าเป็นเลยครับยี่สิบอันนี้สิบบวกสิบไปเลยครับเป็นสามสิบ นะครับสิบบวกสิบบวกสิบเป็นสามสิบนะครับสิบบวกห้าบวกห้าไปเลยครับยี่สิบโอเค ขุนเรืองเป็นห้า มาเลยครับ ขุนเรืองเรามีค่าเป็นห้าลูก ห้าแล้วก็เป็นห้า มาดูไอ้จ้อย ทุกคนครับมาดูไอ้จ้อยลูกไอ้จ้อยเรา ไอ้จ้อยของอาหมงนะครับ ไอ้จ้อยของอาหมง คุณเรื่องห้าบวกอะไรได้เก้าก็ต้องบวกสองบวกสองเห็นไหมครับห้าต้องบวกสองบวกสองเป็นเลยครับเก้า ไอ้จ้อยตรงนี้เป็นสองจ้อยนี้เป็นสองแสดงว่า สองจ้อยเป็นสองแสดงว่าหนึ่งจ้อยมีค่าเป็นเลขครับหนึ่งถูกต้องครับ อีจ้อยเป็นเลขหนึ่งครับ อาหมงผมงงอาหมงครับหนูงงค่ะ คือห้าบวกสองบวกสองมีค่าเป็นเก้าไอ้จ้อยมีสองคน สองคนได้สองดังนั้นหนึ่งคนคืออะไรครับคือหนึ่งนะครับโอเค เราแปลงรูปภาพอย่างนี้ลูกนะครับให้เหลือบรรทัดสุดท้ายอย่างนี้แล้วนะครับวันนั้นอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวนั้นปั๊บ อาหมงถามต่อลูกดังนั้น ตัวเลขของเรา มันจะตกมาเหลือบรรทัดอะไรครับสุดท้ายลูกตรงนี้ครับ นี่แหละคือสิ่งที่โจทย์เลยครับ ถามหาเราว่าเป็นเท่าไหร่นะครับนะหนูก็สร้างมาลูก สร้างมาลูกแก้วแก้วมาครับ ห้า คุณเรื่องบวกจ้อย คูณพี่หมื่น หรือพี่โป๊ปโอเคนะครับ แล้วก็ห้า บวกหนึ่งแล้วคูณด้วยสิบดังนั้นพอหนูทำอย่างนี้ปั๊บตั้งใจฟังลูกนะเพราะว่าข้อต่อไปหนูพวกหนูต้องทำเองนะครับนะ โอเค ลูกหลายคนพออย่างนี้ปั๊บ อ่าเริ่มงงแล้วนะครับเริ่มงงแล้วเออหมงทำไงดีบางคนทำอย่างนี้ลูกบางคนทำอย่างนี้บางคนทำอย่างนี้ลูก เอาหมงครับผมเอาห้าบวกหนึ่งก่อน ห้าบวกหนึ่งไม่เห็นยากเลยได้หก มันมาคูณกับสิบ ผมได้เลยครับหกสิบครับอมง โอเค ไม่รู้ถูกหรือผิดผมไม่รู้ ผมจับบวกก่อนค่อยๆมาคูณได้หกสิบโอเคแต่บางคนบอกว่าอมงครับ ผมไม่บวกแต่ผมคูณก่อน เอาหนึ่งคูณสิบมันได้สิบ สิบมาบวกกับห้า มันก็เลยได้แล้วครับลูกสิบห้า นะครับ โอเค โจทย์ข้อนี้ลำดับความเข้าใจข้อนี้นะครับไม่ยากไม่ง่ายนะครับสำหรับพี่ม.ปลายอาจจะ ง่ายมากแต่ว่านึกถึงน้องประถมกับม.ต้นลูกนะครับนะต้องถือว่าทวนในตัวลูกนะนะครับโอเค ถ้าจับบวกก่อนแล้วคูณได้หกสิบอันนี้จับคูณก่อนแล้วบวกได้เลยครับสิบห้า ข้อนี้มีตอบได้สองอย่างคือไม่หกสิบก็ต้องแล้วครับสิบห้า แล้วลูกๆคิดว่ามันตอบข้อไหน บางคนเอาผมครับหกสิบบางคนสิบห้าเอาเลยครับเอาเลยครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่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 เอ่ยเท่าไหร่ โอเคถูกต้องครับลูกถูกต้องครับถูกต้องครับถูกที่สุดในโลกเลยครับมันคือตอบเลยครับสิบห้าครับอืม ตอบสิบห้านะครับลูกนะตอบสิบห้าครับดังนั้นลูกๆต้องจำ order of operation ทางคณิตศาสตร์หรือการกระทำลำดับการกระทำทางคณิตศาสตร์ลูกนะครับหนูต้องทำเลยครับคูณหารก่อนเลยครับบวกลบเยี่ยมมากลูกนะครับเยี่ยมมาก จำลูกจำนะครับ ตรงนี้หนูเขียนคำว่า J U M เอาไว้เลยครับจำ นะครับ การกระทำทางคณิตศาสตร์ลูกต้องทำเลยครับคูณหาร ต้องทำคูณเลยครับ คูณหารก่อนเลยลูก บวกเลยครับลบ ครับ หรืออย่างหนึ่งก็คือทำนะครับทำในวงเล็บก่อนนะครับนะโอเคข้อหนึ่งลูกข้อหนึ่งเห็นไหมครับทำคูณหารก่อนบวกลบ พวกลูกก็เจอกันบ่อยมากลูกเจอกันบ่อยมากในแบบเพจในต่างๆที่เขาถามกันโอเคนะฮะ ข้อหนึ่งคือพื้นๆและก็เบเบ ถ้าลูกเข้าใจ พี่หมื่นกับคุณเรืองแล้วหรือไอ้จ้อยแล้วเราก็จะมาดูข้อสองซึ่งจะยากขึ้นมาข้อสองมีรางวัลลูกมีอมงมีรางวัลให้ลูกนะโอเคถ้าทำได้อ่าให้หนังสือเล่มหนึ่งใครมาได้หนังสือปั๊บผมก็จะ แจกเลยครับลูกอมหรือไอติม <laughs> ซื้อๆลูกนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปลูกไปลุยกันข้อสองครับข้อแรกมันเบเบ จะเป็นพี่หมื่นกับพี่ขุนหรือไอ้จ้อยนะครับเบเบตรงๆแต่ข้อนี้ มันยากหรือซับซ้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่งลูกนะครับซับซ้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคมันมีรองเท้ามีคนมีไทนะครับไทลูกนะครับไทแล้วมีข้างล่างนี้ได้อะไร ซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่รอบคอบก็จะทำผิดขอย้ำลูกนะข้อนี้หมงเลือกมาให้ลูกๆทำว่าถ้าใครไม่รอบคอบปั๊บหนูจะผิดทันทีเลยโอเค มาดูเหมือนเดิมลูก บนสุด รองเท้าสามคู่ รองเท้าสามคู่รวมกันได้สามสิบอ่าโอเคดังนั้นรองเท้าหนึ่งคู่ มันเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเลขครับเลขสิบเห็นไหมครับ รองเท้าหนึ่งคู่คือเลขสิบ เอาได้สามสิบลูกเนาะอืม รองเท้าสามคู่รวมกันได้เลยครับสามสิบหนึ่งคู่คือสิบ หนึ่งคู่คือสิบอ้าวหมงครับแล้วอันนี้ล่ะมันมีข้างเดียวหมง อ้าวมีข้างเดียวคือเลขอะไรครับ เลขห้า อ้าวทำไมล่ะหมงก็หนึ่งคู่สองข้างเป็นสิบข้างเดียวก็มีค่าเป็นเลขครับเลขห้าโอเคลูกนะให้เป็นก่อน ดังนั้นปั๊บ มะมงสุดหล่อก็ขอเลขห้าไว้ลูก อืมห้า คือหมายบวกเอาไว้ปุ้งปุ้งปุ้งเอาไว้ครับตรงนี้ก็จะเป็นคนคนหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไป มาดูคน ดูคนดีๆลูกคนคนนี้เห็นไหมครับ หนึ่งคนหนึ่งอันนี้รองเท้าหนึ่งคู่บวกคนสองคนได้ยี่สิบแสดงว่าคนต้องแต่ละคนมีค่าเป็นเลยครับห้า ทันลูกทันนะ รบกวนทันให้หมดนะครับคนเป็นห้า คนเป็นห้ารวมกันเลยครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสิบมีค่าเป็นอะไรครับยี่สิบ คนเป็นห้าลูก คนเป็นห้า ตรงนี้ก็เป็นห้าลูกนะครับ คนเป็นห้า คนคนนี้เป็นห้าเอาโอเคหมูเขียนหมายเลขห้าลงไปตุงตุงเลขห้าลงไปอ้าวทำไมหมอมีวงเล็บล่ะใจเย็นนะครับเพราะคนคนนี้มันไม่ได้เหมือนคนคนข้างบน ไอ้คนคนตัวสุดท้ายกับคนนี้คนนี้คนนี้มันไม่เหมือนกันเอาหมอรู้ยังไงหมอมีตาลูก มีตาเห็นไหมครับมันใส่รองเท้า เห็นไหมครับมันใส่รองเท้าด้วยเอออันนี้เท้าเปล่าเออว่าหมงทำไม มองเห็นก็หมงมีตาทั้งสี่ตาลูกหนูต้องมีตาด้วยลูกนะมองเห็นด้วยแล้วนะโอเคครับหมองว่าหนูไม่ได้ว่าลูกนะครับ ต่อไป แค่ประชดอืมมาดูคน ห้าบวกอะไรได้สิบสามก็คือห้าบวกแปดแต่ไทยสองไทย มันก็เป็นสี่สี่นะครับนะเอามองครับรู้ว่าสี่สี่ก็มันบวกกันได้แปดนะลูกนะครับ ไอ้ไทยมา ต้องเป็นสี่ไทยต้องเป็นสี่ทำไมมองสี่บวกสี่บวกห้าเป็นสิบสามก็คือแปดบวกห้าได้สิบสาม แสดงว่าไทยเป็นสี่ไทยสองไทยเป็นสี่ดังนั้นหนึ่งไทยคือเลขอะไรครับเลขสองครับอาหมงอืม ไทยอย่าลืมครับมันคูณตรงนี้คูณตรงนะคูณสอง คูณสองนี่ฮะไทยคูณเครื่องหมายคูณกันตรงนี้ครับหมงอันนี้คือเครื่องหมายห้าก็คือบวกตรงนี้ครับโอเค มันยังไม่จบครับลูกมาดูคน มาดูคนต่อคนคนนี้ลูกเขาใส่รองเท้าด้วย เห็นไหมครับคนข้างบนเท้าเปล่าแต่นี้ไม่ใส่รองเท้าเขาใส่รองเท้ากี่ข้างลูกสองข้างดีมาก รองเท้าสองข้างตรงนี้ รองเท้าหนึ่งข้างคืออะไรครับห้าคู่หนึ่งคืออะไรครับสิบแสดงว่าเขาต้องบวกเลยครับรองเท้าเข้าไปสิบ โอเค ทันลูกนะ ก็ใส่รองเท้าอยู่ไอ้ของบนมันไม่ใส่เนี่ยใส่ก็ต้องให้เข้าไปคือครับคือสิบหนึ่งคู่คือสิบเห็นไหมครับคือสิบ สุดท้ายปั๊บดูมือเขาลูกมือเขา คนข้างบนมือไม่ได้ทำถืออะไรครับคุกกำอยู่ เขากำอยู่กำอยู่นะครับ ทุกคนแหงนลูก คือข้อสอบข้อนี้เราต้องวิเคราะห์ว่า บางคนมองว่าหมองรู้มันคืออะไรอ่ะบางคนบอกว่าเป็นปืน บางคนบอกเป็น นกหวีดไม่ใช่ลูกถ้าหนูคิดว่าเป็นปืนหรือเป็นนกหวีดหรือเป็นอะไรต่างๆหนูจะทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้หนูต้องวิเคราะห์เองว่าต้องวิเคราะห์จากสิ่งที่โจทย์เขาให้มา มือตรงนี้มันเป็นอะไรไม่ได้นอกจากอะไรครับไทยลูกนะครับ นอกจากไทย ดูลูกนะ มือเขาถือไทยอยู่ลูกนะครับ มือตัวนี้เขาถือไทยอยู่ ไทกี่อันสองอันไทหนึ่งอันคือสองนะครับสองอันก็คืออะไรครับสี่ ก็คือบวกอะไรครับบวกสี่เข้าไป เด็กทันลูกทันนะครับทันนะอย่าลืมอมงบางคนเถียงมงอีกแล้วบางคนเริ่มเถียงอีกครับเถียงตลอด รู้ได้เป็นไทยก็ผมบอกแล้วว่าเราต้องวิเคราะห์จากสิ่งโจทย์ขอให้มาอย่าคิดว่าเป็นปืน เป็นลูกหวีดไม่ได้ลูกต้องคิดว่าเป็นอะไรครับเป็นไทยได้อย่างเดียวนะครับถือภาพไม่ชัดนะครับนะ ต้องต้องต้องวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับเนาะ นั้นจบไปลูกจบแล้ว พอจบปั๊บมันก็จะเหลืออะไรช่วยหมงด้วยลูก เหลือเลยครับช่วยมา ตรงนี้คิ้วๆมาลูกตรงนี้ห้าบวกสิบบวกสี่ ตรงนี้มันเคยลูกคืออะไรครับสิบเก้าลูกนะครับสิบเก้าดังนั้น พอเราจะได้ว่าเป็นห้าบวกสิบเก้าคูณด้วยเลยครับสอง เมื่อกี้ผมสอนแล้ว order of operation ทางครับคณิตศาสตร์มันบอกแล้วมาว่าต้องทำนะครับคูณหารก่อนเลยครับบวกลบเหมือนข้อที่ผ่านมาลูกนะครับ เร็ว ได้อะไรลูกได้อะไรครับว่ามาได้อะไรเอ่ยตัวนี้ครับ สิบ สิบเก้า คูณสองลูกสิบเก้าคูณสองมีค่าเป็น สามสิบแปดนะครับ มาบวกกับนะครับห้าเบ็ดเสร็จแล้ว พวกเราจะได้เท่าไหร่ครับลูกสี่สิบสามลูกนะครับ สี่สิบสามเป็นคำตอบล่าสุด ที่ถูกต้องนะครับโอเคลูกนะเด็กบางคน ถูกต้องล้านเปอร์เซ็นต์ลูกสี่สิบสามลูกนะเด็กบางคนมองว่าอมงครับผมผิดตั้งแต่บรรทัดแรกแล้วถ้าตรงนี้ครับบางคนนะเอาห้าบวกกับห้าคูณสอง เพราะก็ถือว่าคนหนึ่งคน ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกห้ามีค่าเป็นสิบห้าซึ่งผิดอย่าลืมนะคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนข้างบนลูกคนมีถือมีใส่รองเท้าข้างบนไม่มีนะครับนะดังนั้นข้อนี้จึงฝึกให้เราแล้วครับรอบคอบต้องวิเคราะห์ นะครับต้องรอบคอบโอเคลูกนะ โอเคครับคลิปที่สองของเราก็จบไปแล้วนะครับฝึกความรอบคอบรูปแรกพื้นที่มีอะไรรูปสองซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนะ โอเคลูกนะครับจบไปแล้วคลิปที่สองของเรานะครับนะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เผื่อแผ่คนที่เขาไม่รู้เหมือนเราลูกนะการให้โอกาสคนคือกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับนะแล้ว พบคลิปต่อไปกับอมงสุดหล่อนะลูกนะสวัสดีครับสวัสดีครับ